กดดันมือหนึ่งโลก อันดับโลกล่าสุด วิว กุลวุฒิ นักตบลูกขนไก่ไทยเก็บแต้มต่อเนื่อง วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทย กลับมาไต่อันดับโลกอีกครั้งจากการประกาศอันดับคะแนนล่าสุดของสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ โดยนักตบลูกขนไก่ชาวไทยที่ทะลุเข้าถึงรอบ แปด คนสุดท้าย ในศึกเดนมาร์กโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สามารถเก็บคะแนนสะสมเพิ่มได้ หกพันห้าสิบ แต้ม ซึ่งจากผลงานดังกล่าวทำให้กุลวุฒิวิทิตสาร สามารถเก็บคะแนนสะสมโลกเพิ่มเป็น เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนขยับแซงแอนเดอร์แอนทอนเส้นขึ้นมาเป็นมือสองของโลกทันที พร้อมกันนี้ยังทำแต้มไล่ตามฉียู่ฉีนักแบดมินตันมือหนึ่งโลกจากจีน ที่มี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบเจ็ด คะแนนเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด แต้ม และยังเหลือรายการให้ลงเล่นในฤดูกาลนี้อีก หก รายการ อันดับโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ ประเภทชายเดี่ยว หนึ่ง ฉียู่ฉี จีน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบเจ็ด คะแนน สอง กุลวุฒิวิทิตสาร ไทย เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน สาม แอนเดอร์แอนทอนเซน เดนมาร์ก เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน สี่ หลี่ชื่อเฟิง จีน แปดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด คะแนน ห้า โจนาธานคริสตี้ อินโดนีเซีย แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ คะแนน หก โจเทียนเฉิน ไต้หวัน แปดหมื่นหกร้อยสิบเก้า คะแนน เจ็ด อเล็กลาเนีย ฝรั่งเศส เจ็ดหมื่นห้าร้อยสิบเอ็ด คะแนน แปด คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ คะแนน เก้า โลเคียนยิว สิงคโปร์ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้า คะแนน สิบ โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น หกหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ คะแนน